อ่ะ ก็สวัสดีนะ ดาสมาชิกทั้งหลายอ่าอย่างที่อาจารย์เคยรับปากไปแล้ว ว่าจะมาเล่าประวัติย่อๆให้ฟัง ว่าอาจารย์เนี่ยทำมิดี้ได้ยังไงอ่าความรู้แค่ป .สี่ ทำไมอาจารย์ทำได้ ก็จะเล่าให้ฟังความเป็นมา อ่าอาจารย์ก็ อ่าเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละบ้านเกิดอาจารย์ก็จะอยู่จังหวัดลพบุรี เกิดที่ลพบุรีแต่มาโตที่โคราช บ้านอยู่ที่ปากช่อง จังหวัดโคราช จังหวัดนครราชสีมา ออกป .สี่ แล้วย้ายครอบครัวพ่อแม่ย้ายครอบครัวมาที่อ่าลพบุรี เอ้ยย้ายครอบครัวจากลพบุรี พ่อเป็นครู พ่อเป็นครูใหญ่ ก็ บ้านโดนปล้น ก็ ก็เหมือนผีซ้ำด้ำพลอยอ่ะพ่อก็ หาเลี้ยงคนเดียวแม่ก็ขายขนม หาบขนมขาย นี้ก็มีปัญหาเพราะว่าโดนปล้นครูใหญ่ก็ โดนลาออกอย่างมันหลายเรื่องหลายราวก็ย้ายครอบครัวกันมาซื้อไร่ซื้อสวนกันอยู่ที่โคราชทำไร่ทำสวน ก็ แถวบ้านอาจารย์ก็ จะมี ออกป .สี่ มาก็มันจะมีกลุ่มขี้กัญชานะถ้าพูดไปแล้วอ่ะกลุ่มขี้เมาขี้กัญชา อ่ามันเล่นกีตาร์กัน อยู่มันดูกัญชากันแล้วมันก็เล่นกีตาร์เมากันเอออาจารย์ก็ไปเห็นหุ้ย ใจเราชอบอยู่แต่นานแล้ว กีตาร์โปร่ง หุ้ยสอนมึงสิอืม เอออ่าลูกลูกพี่ลูกน้องกัน มันไม่สอนมันยื่นกีตาร์ให้อ้าวยื่นให้ ไหนลองดิมันก็ยื่นให้มาจับมาก็สโลขี้แตกขี้แตกเลยเออไล่เป็นเสียงสโลเลยอ่ะไม่รู้จักเออหัดไล่ตามเสียงเขาก็งงเฮ้ย ไล่เสียงถูกได้ไงเออ ไม่รู้อ่ะมันคนมันมีพรสวรรค์อ่ะเออ สโลเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะแต่คอร์ดไม่รู้จักเออก็ เขาก็ บอกให้เขาสอนเขาก็ไม่สอนอืม ก็ใจมันชอบอยู่แล้วอืม ก็ไล่เลยไล่เป็นเม็ดเป็นเสียงแต่แนวต้นนต้นแนวอะไรตามเพลงอ่ะก็ จับอยู่ประมาณ สักสิบกว่านาทีเขาก็เอาคืนเขาก็ไปเล่นแล้วก็นั่งดูเขาชอบเนาะดูเขาทั้งวันทั้งคืนอ่ะเขาเล่นกันไอ้พวกนี้ก็ทั้งเมากัน <laughs> หัวล่อกันเมากันชากันไงเออ อาจารย์ก็ อยู่ในกลุ่มนี้แต่ว่าไม่ได้ดูหรือเขาหรอกแต่ก็เคยลองเหมือนกัน <laughs> เออ ดื้อกันลองเหมือนกันเออแต่ก็ไม่ติดไม่อะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ เราก็อยากเป็นกีตาร์อืม ตอนนี้ก็พอดีพี่ชายชอบชอบร้องเพลงชอบซื้อหนังสือเพลงมาร้องเออพอดีเมื่อก่อนนะมันจะมีหนังสือเพลงกีตาร์เพลงดัง ปัจ ไอ ไอ เอส Song Hit ปัจจุบันอาจจะชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นกีตาร์เพลงดังนะไม่รู้เดี๋ยวนี้มีเปล่าเป็นกีตาร์คอร์ดเอ้ยเป็นหนังสือคอร์ด แล้วก็มีเนื้อร้องด้วยพี่ชายชอบซื้อมาร้อง ตอนนี้พี่ชายอาจารย์ก็ยืมกีตาร์โปร่งไอ้ลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละมามาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อ่ายืมมาหัด เขาก็ไม่มีอะไรให้มาหัดเลย ก็เอามาก็มานั่งสโลนั่นแหละที่ว่าจับคอร์ดไม่เป็นไงก็ไล่เสียงไปเลยเพลงอะไรร้องไงก็ไล่ตามไปไล่เสียงเรานึกยังไงก็ไล่อ่ะ เอาตอนนี้ก็ หนังสือ ไอ เอส Song Hit มันจะมีอยู่หน้าหนึ่งมันบอกว่ามาหัดเล่นกีตาร์กันเถอะเอาตอนนี้เข้าทางเลย ดูใหญ่อ่านใหญ่อืม คอร์ดคืออะไรอืม วิธีจับคอร์ดจับยังไงพอดีเล่มนั้นน่ะมันมันสอนด้วยอ่ะมันสอนจับคอร์ดมันสอนคอร์ดให้ดูตารางคอร์ดเป็นยังไงเออตารางคอร์ดวิธีดูคอร์ดอันนี้สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหกมันสอนละเอียดเลยเล่มนั้นอ่ะเออฟุกเลยเออ <laughs> ก็ วันนั้นอ่ะ E minor คอร์ด E minor ที่ว่าจับสองนิ้วอ่ะนะอืม โอ้ยมือพองบวมเลยวันนั้นอ่ะทั้งวันอืม E minor ทั้งวันเออ ก็หัดด้วยตนเองเหมือนนี่ละอ่าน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 เออ ก็แต่โน้ตน่ะไม่เป็นรู้แต่คอร์ด อันนี้ก็ งานไหนงานฟรีงานบุญงานบวชอ่ะแถวกลุ่มบ้านอาจารย์อ่ะกีตาร์โปร่งไม้ยัดเขาเรียกอ่ะ ฉายา <laughs> ฟรีตลอด เขาไม่จ้างหรอกงานอ่ะแต่เราเอาไปเสนอเล่นให้ฟรีกีตาร์โปร่งไม้ยัดเสียบเครื่องขยายแล้วก็มีคนในหมู่บ้านร้องเพลงอ่าซัดกันอย่างนั้นแหละเออเริ่มแรกอะกีตาร์โปร่งไม้ยัดไม่มีกลองไม่มีเบสไม่มีอะไร เอออาจารย์ก็ไปแทบทุกงาน ไปเล่นกีตาร์คอร์ดให้เขาแล้วเขาก็ร้องทั้งโซ่โซโล่ทั้งคอร์ดเนี่ยตัวเดียวนั่นแหละ อันนี้ก็เลย อ้าวมีคนเพิ่มอ้าวมีอีกคนนึงมีกีตาร์โปร่งเอาไม้ยัดเล่นเบสอ้าอ้าวมีอีกคนนึงเล่นเล่นไปเออทำกองเองชวนกันทำกองเองไปหาถุงปุ๋ยเออมามามาเย็บ ไปหาไอ้ขอบกระป๋องขอบกระป๋องเออ กรอบเหล็กนะ มาตัดแล้วมามัดต่อแล้วก็เย็บเอาเอาถุงปุ๋ยมาเย็บนั่งเย็บกันทำกองชุดทำกันเองในหมู่บ้านอ่ะ <coughs> เออกองถุงปุ๋ย แต่ว่าต้องเป็นตาหัววัวกันไถด้วยไม่รู้เป็นอะไรนะตาอื่นดังไม่ดีอ่ะเออเย็บให้ตึงเอาเชือกร้อยขันชะนอกเออ เออไม่มีน็อตมีอะไรหรอกเชือกขันชะนอกดึงร้อยเออ กระป๋องสีลูกสโลทำกระป๋องสี ลูกสโลสองลูกบนก็กระป๋องสี ลูกข้างอ่าลูกข้างก็กระป๋องสีลูกใบใหญ่หน่อยอืม กระเดือง กระเดืองก็ ถังสองร้อยร้อยลิตรอ่ะถังถังสองร้อยลิตรอ่ะถังน้ำมันนะนะ ตัดอ่าแล้วก็กองถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยทุกลูกอืม แล้วก็สเนก็ถุงปุ๋ยอ่าถังสีใบใหญ่อ่า คาเบลอ่าคาเบลก็หากระป๋องหาอะไรได้ที่มันเสียงเหมือนแฉก็ ฝาปี๊บ <laughs> เออฝาปี๊บ อะไรที่มันเสียงคล้ายก็มาทำกันงั้นนะแล้วก็ไปเล่นกันฟรีแทบทุกงานอ่ะเออไม่ต้องเชิญอ่ะเออพอรู้ว่ามีงานบ้านไหนละไปกันแล้วเอาขึ้นเกวียนกันไปไปเล่นให้ฟรีเออ อ่ากองถุงปุ๋ยเบสกีตาร์ไม้ยัดอ่ากีตาร์โปร่งไม้ยัดเออนักร้องพร้อมเออไปกันเล่นฟรี นั่นแหละ แล้วก็ มือพิณมือแคนแถวแถวโคราชอะเยอะแถวปากช่องอะนะในไร่ในสวนนะที่อาจารย์อยู่ เขาก็เล่นหมอพิณเยอะหมอพิณอาจารย์ก็ไปนั่งดูเขาเล่นพิณทำไมอยากเป็นโอ้ยเขาก็ยื่นให้ยื่นให้ก็ เอ้ามันก็พอได้เลยนะพอจับครั้งแรกอะพิณอะอืม แต่ว่าไม่เก่งก็พอไหลๆได้อืมก็ หัดหัดเล่นต้นแนวต้นแนว ตดตรงตติตดตดตรงอะไรไปทางอีสานนะนะ ก็เราก็พื้นฐานเราก็ไม่ใช่คนอีสานไงแต่ว่าก็ไปซึมพอไปอยู่นั่นก็เหมือนเป็นคนอีสานไปเลยแหละเออ เพราะว่าเราเกิดลพบุรีก็คนภาคกลาง ตอนนี้ก็ <coughs> พิณ ก็ยืมพิณเขามาหัดเล่นอ่า อ่ายืมกีตาร์เขามาหัดเล่นก็มันเป็นมาอย่างนั้นแหละเออแล้วก็ อ่าซื้อคีย์บอร์ดกันที่ว่าใช้ปากเป่าเออ ก็มาหัดกดก็ ก็เป็นแทบทุกอย่างคุยก็พอเป่าได้ ก็แคนพิณอะไรก็พอพอได้กันหมดไงแบบอาจารย์ดื้อเนาะ จับอะไรมันจะเป็นอันนั้นอ่ะ <coughs> แต่ว่าไม่รู้โน้ต ไม่รู้โน้ต ไล่เสียงอย่างเดียว ตอนนี้พอโตเป็นหนุ่ม ก็พอโตเป็นหนุ่มก็พอดีอ่ามี อ่าวงที่อยู่ลพบุรีอ่ะเป็นวงของวัดเป็นแต่วงนะเขาก็มาเล่นที่บ้านอาจารย์ อ่ามาเล่นที่ปากช่อง ตอนนี้งานนั้นอ่ะอาจารย์ก็ไปงานกับเขาไปกับพ่อกับแม่อืมเป็นหนุ่มแล้ว พอดีวงนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะมามีทุกอย่าง เบสกลองชุดคีย์บอร์ดเครื่องเป่าแซก สไลด์ทำเพชรอะไรมีหมด ขาดอย่างเดียวเขาเอากีตาร์พิงไว้กีตาร์ไฟฟ้าอืม พิงไว้ไม่มีคนเล่นตู้ก็มีแอมป์ก็มี แล้วพอดีอ่ะ วงนั้นอ่ะ อาจารย์รู้จัก กับหลานเอ่อลูกพี่ลูกน้องกัน มันตีชิงอ่ามันมากับเขาตีชิงบอกอเล็กอเล็กเล่นกีตาร์เป็นไหม บอกก็พอได้อยู่เนี่ยไม่มีคนเล่นเลยเนี่ย งานเนี่ยมันไม่มีคนเล่นเลย เออ อาจารย์ก็ไหนลองดิว่าโอ้แจมกับเขาตอนนี้แจมกับเขามันทั้งคืนนะเขาชอบใจใหญ่เลยตอนเนี้ย เออก็ชวนอาจารย์ไปดิตอนนี้ชวนไปเล่นด้วยกันเออวงแต่วง ก็ไปเล่นอยู่หลายปี สี่ปีมั้งประมาณสี่ปีอ่ะเออก็ แถวนั้นก็ จะกลางคืนก็จะต้องเล่นชาโดว์ไงอาจารย์ก็เป็นมือโซโล่หลักอืมกลางคืน ก็ก็ ก็โซโล่มั่วๆนั่นแหละอืมก็อาจารย์ก็ไม่รู้อยู่เนาะไม่ได้เรียนมาทาง ไม่ได้เรียนไงก็ใช้จำเสียงเอาแกะเอาเอง ก็ เล่นมาแบบนั้นแหละก็ ตอนนี้ก็ ก็เล่นอยู่หลายปีก็สี่ปีเล่นแต่บงกลางวันก็ต้องไปตีชิงตีฉาบกับเขา เพราะว่ากลางวันเขาก็จะต้องไปรับนาคมั่งบางบางที่เออไปบวชอาจารย์ก็ต้องไปตีชิงตีฉาบอืมกลางคืนเราก็เล่นกีตาร์อืมกลางวันไม่ไม่ไม่อีกกลางวันตอนกล่อมแขกอยู่บ้านเออก็เล่นพอออกไปแห่ก็ไปตีชิงตีฉาบกลางคืนต้องเล่นชาโดสมัยก่อนเขาเรียกชาโดกลางคืนต้องเล่นให้ คนในงานเต้นกัน กับพวกเพลงวันนี้พวกบัวลอยโหลอะไรพวกนี้เมื่อก่อนมันดังจังเลยอ่า อ่า ราชาเงินพุงเงินผ่อนอะไรพวกนี้สมัยนั้นน่ะที่อาจารย์หัดเล่นนะนะ นะมันดัง ตอนนี้ก็อาจารย์เขาก็มีเครื่องเป่าอ้าวเขาวางก็ดื้อจับอ้าวเขากองเขา เขาหยุดก็ขึ้นไปตีอ่าคีย์บอร์ดเขาหยุดก็คือเข้าไปเล่น ว่าลองทุกอย่างอะแต่สู้ไม่ไหวคือเครื่องเป่าลม ลมไม่พอสู้ไม่ไหวลองแล้วไอ้ไม่ว่าจะเป็นแซกสไลด์ เออเลยก็ ไม่ไม่เป็นแต่ว่าฟังออกก็ไม่เอาพวกนั้นไม่เอาแต่เบสนะได้คีย์บอร์ดได้กลองได้เออ แต่เครื่องเป่าสู้ไม่ไหวก็พอได้ก็คุยก็พอเป่าได้เออหีบเพลงอ่าแอคคอเดียนอะไรพวกนี้ก็พอจับได้มันคือมันคือมีพรสวรรค์นะโชคดีอย่างหนึ่งอาจารย์ถึงจะจบป สี่แต่ว่าจับอะไรมันจะพอไหลได้หมด นี่แหละสาเหตุที่ว่า ทำไมอาจารย์มาทำมิดี้ได้นี่ จะก็ถึงเล่าให้ฟัง ตอนนี้ก็ หลายปีอาจารย์ก็ เริ่มทำ เริ่มทำ เอ็ม พี สาม ก่อนนะ เอ็ม พี สาม เค อาร์ เพราะว่าอาจารย์ก็ทำ เอ็ม พี สาม เค อาร์ เอ็ม พี สาม เค อาร์ ก็หมายความว่าเราต้องไปหาโหลดไฟล์แดดนะโหลดไฟล์ เอ็ม พี อี จี โหลด เอ็ม วี ที่ตัดเสียงร้องได้แล้วเราเอามานั่งจัดเนื้อปาดเนื้ออ่าแล้วก็เอาไปแจกอืม สมัยก่อนมันยังพอหาได้นะไอ้ไอ้ไฟล์แดดไอ้ไอ้ไฟล์คาราโอเกะอ่ะอืมเดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วมันลิขสิทธิ์หาหอกอะไรไม่รู้โอ้หายาก <laughs> ซะเหลือเกิน เออมาเมื่อก่อนยังพอหา ก็เอามาแปลงเป็น เอ็ม พี สาม อ่าตัดเสียงร้องได้แล้วก็ทำเป็นมีมันจะมีตัววิ่งอ่านั่นแหละก็ ทำ เอ็ม พี สาม เค อาร์ แจกมาหลายปีอืมตอนนี้ก็ อ่ามันพอดีก็ช่วงช่วงมันเป็นช่วงเดียวกันก็มีทหารพรานอ่ารู้จักกันสนิทกันเขาเอาคอมมือสองมาขายให้เก้าพัน เออแล้วเขาก็เอามาลงไว้เอออาจารย์ก็แล้วเขาลงโปรแกรม Cakewalk แล้วก็บอกก็ลองหัดจิ้มจิ้มดูนะเออเผื่อจะเป็นเออเนี่ยโปรแกรมทำ MIDI เออ MIDI หาอะไรเนาะ <laughs> เราก็ไม่รู้จัก <laughs> มันเป็นยังไง MIDI เขาบอกไอ้ที่ว่าคาราโอเกะที่เขาร้องร้องกันนั่นแหละเออที่ว่าพิมพ์ขึ้นมาแล้วมันก็มีเพลงขึ้นมาร้องอ๋อ ก็เลยหัดจิ้มกองจิ้มโน้นจิ้มนี้เออพอหลังจาก เอ็ม พี สาม แจกอยู่หลายปี ก็ มันอยู่ในช่วงเดียวกันคือทั้ง ทั้งหัดหัดหัดจิ้ม Cakewalk นี่แหละอืมหัดทำกองสร้างกองแก้ไขดัดแปลงเพลงเพราะเราหูถึงเออบางเพลงเบสเล่นไม่เหมือนเราก็มาสร้างเบสใหม่เออแก้ไขดัดแปลงกีตาร์โซโล่ไม่เหมือนนี่ว่าเพลงนี้เอออาจารย์ก็เลยมา ก็เป็นคนไม่ดีมาก่อนนั่นแหละก็ยำของเขามาก่อนนั่นแหละสรุปแล้วอ่ะไม่ใช่คนดีเออมันก็ <laughs> มันก็ไม่ดีมาก่อนแหละแต่ว่าอาจารย์ก็ส่วนมากอาจารย์ก็ไม่ได้ไปแก้ไขเนื้อแล้วก็ให้เครดิตตลอดอืม ก็จะเป็นเพลงที่ว่าเพลงที่อาจารย์แก้ไขดัดแปลงมาหลายปีก่อนที่จะมาทำเอง ก็จะมีพวกเพลงยายแล่ม อ่ารู้สึกว่านะเออที่ว่าเปลี่ยนกีตาร์โซโล่ใหม่แก้ไขใหม่เออแล้วเบสเนี่ยเยอะทำเบสตบเบสอะไรให้มันมันเปลี่ยนจังหวะอะไร คือว่าแก้ไขดัดแปลงเข้ามา แต่ก็บางเพลงอาจารย์ก็ใส่ชื่ออาจารย์ปนไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าชื่อเขาคนทำก็จะอยู่อาจจะมีตอนจบอะบางเพลงอะ เล็กหนึ่งเก้าหนึ่งแก้ไขขออนุญาตแก้ไขดัดแปลงปาดเนื้อใหม่อะไรแบบนี้สร้างแท็กโน้นแท็กนี้ใหม่ ก็เริ่มมาแบบนั้น อ่าก็ แก้ไขดัดแปลงมาหลายปี ตอนนี้ก็แจกอยู่หลายเว็บด้วยเมื่อก่อนนี้ไม่มีเฟซเมื่อก่อนจะไม่ได้เล่นเฟซจะอยู่ในเว็บ ตอนนี้มันที่อาจารย์ที่อาจารย์ทำไม่ได้เป็นเนี่ยเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะมันแล้วแต่เนี้ยเริ่มจะมันแล้วอืม เริ่มแล้ว อาจารย์โดนด่า โดนด่ามาสามสี่หน้ากระดาษมันมีเพลงหนึ่งอะ ไอเนื้อร้องอะเขาจะใส่เป็น อ่าเครื่องหมายเท่ากับเป็นดอกจันเป็นเครื่องหมายทับเป็นเครื่องหมายบวกเป็น มันมาในเนื้อนั่นน่ะเออแล้วมันร้องไม่ได้มันร้องงงตายห่าเขาเล่นลูกเล่นมาอาจารย์ก็เลยเอามาปาดใหม่เออแล้วก็บอกเขาว่าขออนุญาตแก้ไขดัดแปลงเอ้ปาดเนื้อใหม่มันร้องยากเออแล้วอาจารย์ก็ไปโพสต์แจกขออนุญาตเจ้าของเพลงด้วยเออเพลงนี้ร้องยาก <coughs> ขออนุญาตปาดใหม่ให้เพื่อนสมาชิก อ่าได้ได้ร้องกันง่ายนั่นแหละงานเข้าเลยตอนนี้โอ้ ตั้งแต่นั้นแหละ เขาด่ามาในข้อความ คุณทำงี้คุณทำได้ไงเออ คุณหากินบนหลังคนน่ะคุณทำแบบนี้คุณรู้เหรอว่าคุณจะได้บุญน่ะ ถึงว่าคุณจะแจกฟรีแต่คุณไม่ได้บุญนะถ้าคุณทำงี้ ทำไมคุณไม่ทำเองคุณอยากมีคุณอยากมีชื่อเสียงคุณอยากมีผลงานทำไมคุณไม่ทำเอ้า ทำเองแล้วจะไปยำของเขาทำไมมันทำไม่ได้ เออ สาเหตุมันทำไม่ได้แล้วทำได้จะไปยำทำไมนี่ ก็เลย คุยเขาด่าอาจารย์เยอะด่ามากเลยอาจารย์ก็ขอโทษครับอืมคราวหลังชื่อนี้อาจารย์จะไม่ทำอีกแล้วเออถ้าอาจารย์ก็รู้นะแต่ไม่บอกหรอกว่าชื่อชื่ออะไร <coughs> อ่าเขาก็อาจารย์ก็ขอโทษคราวหลังถ้าผมเจอชื่อนี้ผมจะไม่แก้ไขดัดแปลงแล้วครับขอโทษเขาอ๋อเขาก็ว่าหนักอืม ว่าหนัก คุณอยากนั้นมีผลงานตัวเองคุณทำเองดิเป็นผลงานของคุณคุณคุณทำไมคุณไม่แจ้งผมเนอะเออ เพลงมันมีปัญหาทำไมคุณไม่แจ้งผมเอ้าจะไปแจ้งตรงไหนอะผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนอะใช่ไหมล่ะเออมันไม่ใช่เฟซเหมือนสมัยนี้เนาะเออไม่ได้เฟซเนี่ยในเว็บอะเนาะว่าผมจะไปรู้เหรอแล้วชื่อในมิดี้อะผมก็เขาก็ไม่ได้บอกวันช่องหอหอใช่ไหมเบอร์โทรศัพท์เขาก็ไม่มีเออก็แค่ไอ้นู่นไอ้นี่มิวสิกไอ้นู่นไอ้นี่มิวสิกแล้วจะไปแจ้งกับใครตรงไหนใช่ไหมล่ะเออมันไม่ใช่เหมือนเดี๋ยวนี้ในเฟซอ่ะจะได้รู้จักกันไม่รู้จักก็จะให้เราไปแจ้งเออ ผมก็บอกว่าโอ้ยขอโทษแล้วกัน ตอนนี้ก็ว่ามาประมาณสามหน้ากระดาษ เอ สี่ มั้งว่าอาจารย์อ่ะอาจารย์โอ้สะอึกเลยอ่ะเพราะว่าเราอ่ะแจกฟรีมาตลอดแก้ไขดัดแปลงแจกฟรีคือเราไม่เคยขายเราไม่เคยอะไรเลยให้ฟรีมาตลอดทำอาจารย์ทำจนอาจารย์เป็น ฤทธิ์สีดวงอ่ะคิดตัวนั่งตลอดอ่ะ อันนี้ก็เลย เขาก็เลย พอเขาว่างั้นแล้วอาจารย์ก็เลย พอพอพอเขาบอกแบบนั้นแล้ว ตอนนี้อาจารย์มานั่งคิด คิด คิดน้อยใจมากเลยคือว่าเขาว่าเราหนักนะนะเพราะว่าเราทำให้สมาชิกได้ใช้กันฟรีๆคือให้เขา ได้ได้ได้ไปร้องกันง่ายไปทำไปฟังกันง่ายให้ดนตรีมันคล้ายมันเหมือนอืม ตอนนี้โดนว่าหนัก เอาละวะ อืม ลองมันเองสักเพลงดิเออตอนนี้ เอาละวะตั้งใจ เริ่ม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 เพราะว่าไอ้แก้ไขดัดแปลงมันมันเป็นแทบทุกอย่างแล้วอาจารย์นะมั่วเอาเองเนี่ยเคสวอก็ไม่มีใครสอนหรอก ถ้าเป็นแบบปัจจุบันนี้หมูหมูเลยอืม โอ้มีทั้งคลิปวิดีโอสอนแบบละเอียดเหมือนแบบนี้โอ้หมูหมูเลยถ้าเป็นอาจารย์เมื่อก่อนนะ ไม่มีมีใครหาใครมาสอนหรอกเออ คิดเองทำเองหูอย่างเดียวอืม เริ่มหัดสร้างกองอืมกอง แล้วมันจะวางยังไงมันตียังไงทำไงเออ ก็มั่วมั่วมั่วเออไม่ค่อยรู้หลักอะงานก็เลยสอนเรามาเรื่อยเลยเออเราอยากรู้เพลงไหนเขาวางแบบไหนก็เอามิดี้ของคนอื่นมาเปิดดูเฮ้ยกองเขาวางไงวะเฮ้ยเบสเขาวางไงวะก็นั่นแหละก็เอามาเปิดดูเอ้ยพินแคนเขาเล่นยังไงวะมาเปิดดูครูภาครักจำเอาเออไม่มีใครสอนไม่มีไม่มีเออ มันไม่เหมือนสมัยนี้ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เออมันมีสอนฟรีด้วยเออมีโปรแกรมช่วยด้วยไม่มีหาอะไรช่วยหรอก <laughs> เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยทนทนเออ ต้องมั่วเอาเอง อ่า อันนี้ก็เพลงแรกก็เลย เพราะเพราะเพราะว่าเขาดูถูกนี่แหละอืมเพราะเขาว่านี่แหละเราเลยมีความพมานะตอนนี้ โอ้ยอาจารย์ทำเพลงแรกอะ รู้สึกจะเป็นเพลงทางใต้นะอ่า อะไรอะไร เอาเคยมาฝาก รู้สึกว่าใช่แหละ เอาเคยมาฝากเพลงแรกเพลงใต้อืม นั่นเลยนั่งทำมาเป็นเดือนนะเพลงหนึ่งอะเป็นเดือนเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยสร้างงานเราเองไง สร้างแท็กกลองเสร็จสร้างเบสสร้างกีตาร์โซโล่กีตาร์คอร์ดเครื่องปรุงเครื่องเป่า รู้สึกจะเป็นเดือนเลยอ่ะอ๋อ เอาเคยมาฝากเออเพลงแรกเป็นผลผลงานของอาจารย์แต่ว่าผลงานยำอาจารย์นะ เพียบนับไม่ได้เลยผลงานยำนะจะเป็นผลงานอาจารย์ ที่ยำมาก่อนนะหลายปี ตอนนี้ก็เออแล้วก็ต่อมาก็รู้สึกจะเป็นเพลง ของวงอะไรล่ะออล้อได้ถ้วยเออแล้วก็บ่าววีเวียนโคกเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มทำผลงานของตัวเองก็ตอนนี้งานมันก็จะสอนเราแล้วเริ่มรู้หลักไปเรื่อยแต่เนี้ยเออ เอ้ยมันจะคล่องขึ้นไปเรื่อยไวขึ้นไปเรื่อยเออ แต่ว่าอาจารย์บ้าเลยเนาะนั่งเป็นโอ้ยนั่งนั่งตั้งแต่เช้าหกโมงอ่ะยันตีสามอ่ะเออบางทีบางทีตีสี่เออเกือบสว่าง บ้าหนักเลยมันมันงะมันมันไงมันมันมันบ้านะ <laughs> เออมันอยากเป็นอยากพอพอทำเป็นอ่ะมันบ้า อันนี้ทำหนักจนอาจารย์นะเป็นโรคเล็ดสีดวงเลือดออกโอ้ย เข้าไปถ่ายห้องน้ำเฮ้ยเลือดเป็นกองเลยตายตายตายกูเป็นมะเร็งแน่งานนี้เออคิดว่าตายมะเร็งแดกหาแน่ๆบ้าไม่ดีเกินไปไง และบ้าไม่ได้เงินได้ทองด้วยแจกฟรีมีที่ไหน <laughs> มีคนเดียวนี่ <laughs> ตอนนี้ก็เลย โอ้ย เพราะว่าสาเหตุมันนั่งนาน เออข้าวปลาไม่ไม่กินตามเวลาน้ำท่าก็ไม่ค่อยได้กินอ่าดื่มน้ำน้อยอ๋อ มันก็เลยนั่นน่ะสาเหตุมันหมักหมมหมักหมมเออแล้วทำทำติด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 กันเออ นั่นเลยตอนนี้ก็เลยเป็นอาการหนักมีช่วงหนึ่งอาการแย่เลยอาจารย์ไปโพสต์ในเว็บใครรู้จักยาดีมั่งเออฤทธิ์ดวงทวารอ่ะโอ้ไม่ไหวเลย ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่อืมแต่ว่ามันก็ดีขึ้นไม่เหมือนช่วงที่อาจารย์ทำมิดี้หนักๆช่วงนั้นโอ้ยแย่เลยอ่ะถ่ายทีร้องไห้ทีแหละเออ ทั้งเลือดทั้งเจ็บอ่ะเอออักเสบเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เบาลงหน่อยเพราะว่า เออมีลูกศิษย์ช่วยอาจารย์ก็เออพอได้พัก ก็อยากจะให้ลูกศิษย์ คือมิดี้เนี่ยมันก็พูดไปแล้วมันก็ไม่หมูหรอกแต่ว่าถ้าใจรักอ่ะ มันก็ทำได้ ตอนนี้ว่าถ้าคนที่เล่นดนตรีเป็นอ่ะมันจะได้เปรียบจะเป็นไวอืม ถ้าคนที่ว่าเล่นดนตรีไม่เป็นก็มันก็อยู่ที่ พรสวรรค์แล้วแต่เนี้ยหูถึงเออทำได้เออหูไม่ถึง ก็ยากอ่ะยากยากถ้าหูถึงคนเล่นดนตรีไม่เป็นอ่ะทำได้รู้ว่าเบสมันเดินยังไงกลองมันตียังไงกีตาร์มันเล่นยังไงเครื่องเป่ามันเป่ายังไงเออก็ใช้หูอาจารย์น่ะไม่มีคนสอนนะมันไม่ได้มามีแบบนี้แต่มีแบบนี้มันรู้หลักรู้วิธีแก้ไขมันโมโหเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี้ยเออ ก็สู้ๆกันแล้วกันเออให้คิดซะว่า อาจารย์น่ะปปสี่อ่ะแล้วก็ไม่มีคนสอนน่ะสอนเองกับมือไงงานนะสอนอาจารย์เองทำไปรู้ไปทำไปรู้ไปเอออาจารย์ยังทำได้เลย ก็ให้สู้ๆกันจะได้แจกทั่วโลกทั่วไทยสักทีให้เป็นกันเยอะๆจะได้มีเพลงใหม่ๆเพลงเก่าๆที่ว่าหาไม่มีก็จะได้สร้างกันช่วยกันทำมาให้ มันจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกัน แล้วอาจารย์ก็อายุมากแล้วหูตาก็ไม่ค่อยดีเออ เดี๋ยวนี้ใส่แว่นแล้วนะเดี๋ยวนี้เมื่อเมื่อก่อนยังไม่ใส่เดี๋ยวนี้ต้องใส่แล้วเพ่งคอมนานๆมองไม่เห็นเบลอไปหมดเลยตาลาย นั่นแหละจะได้สืบทอดกันไปแล้วกันเออก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกทำเอาบุญอย่างเดียวเออ ก็เนี่ยให้สู้ๆกันแล้วกันอืม ยังไงก็ อย่าท้ออย่าถอยกันเออถ้าใจรักก็ช่วยๆกันไปจะได้สืบสานกันต่อไปแล้วกัน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ มาเล่าประวัติย่อๆให้ฟัง <laughs> ไม่รู้ย่อหรือเปล่าไม่รู้ อ่าก็ขอให้สู้ๆกันนะอ่าจะได้แจกทั่วโลกทั่วไทยกันสักที สู้ๆครับสวัสดีครับ อ้าวงานเข้า มันอยู่ตรงไหนเนาะตอนนี้ โอ้ยตาย